สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิก Thai MOOC ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนด้วย Thai ID ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วพิมพ์ตรงช่อง URL ที่นี้ thaimooc.ac.th แล้วก็กด Enter เพื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Thai MOOC นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักของ Thai MOOC แล้ว ให้คลิกที่เมนู Login นะคะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างยินดีต้อนรับสู่ Thai MOOC Academy ให้คลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งาน จะเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบ Thai MOOC นะคะ จากนั้นให้ทำการคลิกที่ปุ่ม สมัครสมาชิกหรือ Register จะปรากฏเป็นหน้าสร้างบัญชีผู้ใช้ Thai MOOC ซึ่งก็จะมีรายละเอียดอยู่ 3 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนแรกคือข้อตกลงและเงื่อนไข ให้เราทำการอ่านรายละเอียดทั้งหมด แล้วคลิกที่ปุ่มถัดไป เพื่อไปยังขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนการยืนยันตัวตน ซึ่งในขั้นตอนการยืนยันตัวตน สามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกัน คือการยืนยันตัวตนด้วย Thai ID และการยืนยันตัวตนด้วยการกรอกข้อมูลของตนเอง เพื่อให้ระบบตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล โดยในคลิปนี้เราจะมาเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยการกรอกข้อมูลกันนะคะ เริ่มจากคลิกที่เมนู คลิกที่นี่ จากนั้นให้เราทำการกรอกรายละเอียดข้อมูลให้ถูกต้อง ก็จะมีข้อมูลของเลขบัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่คำนำหน้าชื่อนะคะ จากนั้นก็มากรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดของเรา และสุดท้ายก็จะเป็นรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเราค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ก่อนทำการคลิกที่เมนูยืนยันตัวตนนะคะ เมื่อเราคลิกที่เมนูยืนยันตัวตนแล้ว ระบบก็จะแจ้งให้ทราบว่า การยืนยันตัวตนสำเร็จดังภาพนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 คือ สมัครสมาชิก หรือการสร้างบัญชี Thai MOOC นั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะกำหนดชื่อบัญชีของเราให้อัตโนมัตินะคะ จากนั้นให้เรากำหนดรหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ประกอบไปด้วย ตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลขค่ะ เมื่อกำหนดรหัสผ่านเสร็จแล้ว ก็มากรอกอีเมลสำหรับการติดต่อ เบอร์มือถือ จังหวัด ระดับการศึกษา และสถานที่ทำงานหรือสถานศึกษา และทำการคลิกที่เมนู สมัครสมาชิก เพียงเท่านี้เราก็ได้บัญชี Thai MOOC ไว้สำหรับเรียนรู้ในระบบ Thai MOOC แล้วล่ะค่ะ